รินเรื่อยเปื่อยวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นที่ Japantown ในซานฟรานซิสโกกันค่ะ มาดูบรรยากาศกันนะคะว่า ในช่วงโควิดแบบนี้ร้านรวงต่างๆใน japantown จะเป็นยังไงกันบ้าง ดิฉันจะพาไปเดินเล่นร้านหนังสือญี่ปุ่นชื่อดัง แวะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ และเดินดูร้านอาหารต่างๆ ว่ามีของกินอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ตามดิฉันมาทางนี้เลยค่ะคุณ รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยว Japantown ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาเริ่มคลิปกันตรงนี้เลยนะคะ บริเวณด้านหลังของดิฉันเนี่ยมีชื่อว่า San Francisco Peace Pagoda นะคะ ซึ่งแปลว่าเจดีย์แห่งสันติภาพค่ะ ที่ว่าอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่าบริเวณนี้ที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มีชื่อว่า Peace Plaza นะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าเป็นพลาซ่าของสันติภาพนั่นเองนะคะ สันติภาพที่ว่าก็คือสันติภาพระหว่างอเมริกากับญี่ปุ่นนะคะ ส่วนน้อง Peace Pagoda ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็เป็นเจดีย์นะคะ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นสถูปก็ได้นะคะ เป็นเจดีย์เนี่ย 5 ชั้นด้วยกันนะคะ ซึ่งก่อสร้างตั้งแต่ปี 1960 แล้วก็มาเสร็จในปี 1968 นะคะ โดยทางเมืองโอซาก้าเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างมอบให้กับซานฟรานซิสโกค่ะ ถือว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันว่างั้นเถอะนะคะ japantown ในซานฟรานซิสโกเนี่ยนะคะก็จะค่อนข้างใหญ่มากเลย เพราะว่านางกินพื้นที่ถึง 6 บล็อกด้วยกันนะคะ โดยที่ในบริเวณนี้ก็จะประกอบไปด้วยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือลานอิสรภาพนะคะ ลานเพลินอิสรภาพตรงนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณด้านสองข้างนี้ก็จะเรียกกันว่าเป็น Japan Center นะคะ ซึ่งก็จะมีบริเวณ West Mall ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี East Mall ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นบริเวณเหมือนกับเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งสร้างมานานมากแล้วคุณนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองพาคุณผู้ชมเดินให้ทั่วบริเวณนี้เลยนะคะ จะได้เห็นบรรยากาศชัดเจนเลยว่า Japantown ที่ซานฟรานซิสโกนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะกับรินเรื่อยเปื่อยค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะพาไปเดินด้านในนะคะ ดิฉันก็จะขอพาคุณผู้ชมมาชมบริเวณด้านนอกโดยรอบของ Japantown ก่อนนะคะ ว่าในด้านนอกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนอกจากลานด้านหลังแล้วนะคะ ดิฉันข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกลานหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะมีลักษณะการตกแต่งที่สวยงามเหมือนกันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะคะ เรามาดูกันบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านอาหารมีร้านขายของอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เปิดหรือเปล่านะคะ เราลองมาเดินดูกันก่อนนะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างจะเงียบเหงาเหมือนกันนะคะสำหรับบริเวณนี้ช่วงก่อนหน้านี้ก็ร้านอาหารญี่ปุ่นเหล่านี้นะคะเขาก็จะมีเปิดบริการโต๊ะต่างๆ มานั่งอยู่ด้านนอกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะคะ ก็คือเนื่องจากว่าโควิดมารุนแรงคราวนี้ก็จำเป็นจะต้องปิดบริเวณที่นั่งด้านนอกร้านนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะมีร้านหนังสือที่ยังเปิดอยู่ค่ะ ดิฉันก็ต้องบอกเลยว่าดิฉันยอมใจนางนะคะ ที่เปิดในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็แต่เขาก็คงจะมีกำหนดเหมือนกันว่าเข้าได้ทีละกี่คนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีกำหนดมานะคะ เป็นร้านหนังสือญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็ดูเก๋ๆอยู่เหมือนกันนะคุณ ชื่อร้านว่า Forest Books นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันชอบใน Japantown ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็คือบริเวณทั้ง 6 บล็อกนี้นะคะ เขาก็จะมีการเขียนชื่อถนนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ Buchanan นะคะ ก็มีเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ ดิฉันก็เดาว่าคงจะอ่านว่า Buchanan นะคะ บริเวณด้านนู้นซัตเตอร์นะคะ ก็เข้าใจว่าเขียนว่าซัตเตอร์นะคะ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็จะเก๋ๆอยู่เหมือนกันนาง ก็จะมีชื่อเดิมของถนนนี้นะคะ ซึ่งแต่เดิมชื่อว่าโอซาก้าเวนะคะ ก็จะมีเขียนภาษาญี่ปุ่นตรงด้านหลังนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีการสอนภาษาญี่ปุ่นไปในตัวด้วย ดิฉันเข้าใจว่าคงจะเป็นการสอนเนาะ ก็จะมีแบบว่า butterfly กบนะคะ แล้วก็มีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณรอบๆ แล้วก็จะมี boat มีเรือ พูดยังไงนะคะ หนูอะไรเงี้ยเป็นศัพท์น่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้พาคุณผู้ชมเดินดูบริเวณรอบๆ japantown ด้านนอกนี้แล้วนะคะ ได้เวลาแล้วที่เราจะไปเดินบริเวณด้านในของ Japan Center นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่คนนิยมมาเดิน เพราะว่าด้านในก็จะมีของกินของขายต่างๆนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะเราก็ลองมาดูกันค่ะว่าจะเหลืออะไรให้เราดูบ้างนะคะ ไปค่ะ ได้เวลาเดินเข้าไปในห้างสักทีนะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมเข้ามาเดินที่ West Mall ก่อนนะคะ ว่าด้านในนั้นมีอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ มีร้านความกิโมโนต่างๆ ค่ะคุณซากุระซากุระร้านพวกนี้เขาก็ยังเปิดอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักมากเลย ร้านนางยังเปิดอยู่ค่ะ อันนี้เป็นพวกขนมต่างๆนะคะ มีกาแฟ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเข้ามาในส่วนบริเวณของร้านอาหารแล้วนะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมเดินดูร้านอาหารในบริเวณของ Japan Center นี้นะคะว่ามีร้านอะไรยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็เปิดกันสักกี่ร้านนะคะส่วนใหญ่น่าจะเป็นในลักษณะของ Delivery Pick Up อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะก็ไม่น่าจะมีคนมานั่งกินที่ร้านเพราะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะว่าแต่ล็อกดาวน์แล้วทารินมาทำอะไรวะนะทารินก็ออกมาสร้างความบันเทิงนะคะให้กับตัวเองแล้วก็มาทำคลิปรินเรื่อยเปื่อยนะคะ ตรงนี้ก็ร้านนางมีความโคมค่ะน่ารักอยู่นะมีความเป็นญี่ปุ่นกรุบกริบเก๋ๆนะดิฉันชอบเนี่ยดูสิคะมีโคมต่างๆร้านนี้ก็มีเห็นไหมตายแล้วเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยแต่ดิฉันอยู่ที่ Japantown นะคะในซานฟรานซิสโกแต่ละร้านเขาก็เปิดค่ะแต่ว่าก็เป็นลักษณะของการเปิดที่มีเมนูตั้งอยู่หน้าร้านนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะให้คนมาสั่ง ออเดอร์ pick up หรือ Delivery นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านชื่อดังมาทานกับเพื่อนๆบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็คือ On the Bridge นะคะแต่ก่อนอาหารอร่อยตอนนี้ก็เฉยๆแล้วนะคะ ร้านนี้ก็น่ารักค่ะอาซาคิชินี่ ก็จะเป็นขายพวกเครื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจุกจิกจุกจิกอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ดิฉันแอบดีใจมากเลยค่ะคุณเพราะว่าปกติหลังๆตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยนะคะดิฉันเดินมาที่ห้างนี้เนี่ยร้านหนังสือคิโนคุนิยะส่วนใหญ่จะปิดค่ะแต่วันนี้นางเปิดค่ะเพราะฉะนั้นทารินก็จะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูร้านหนังสือคิโนคุนิยะที่ japantown นะคะไปดูว่าเป็นยังไงค่ะ ดิฉันเข้ามาด้านในแล้วคุณก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะมีหนังสือมากมายเพราะว่าเป็นร้านหนังสือก็ต้องมีหนังสือนะคะ มาเดินดูหนังสือค่ะถามว่าอ่านออกไหมอ่านไม่ออกหรอกค่ะ ญี่ปุ่นนี้เขาเปิดจากหลังไปหน้าเนาะ นี่ค่ะเห็นไหมน่ารักมากเลยอ่ะ ดิฉันก็ดูรูปไปเรื่อยเปื่อยค่ะอันนี้ก็มีน้องแมวโชคดีเห็นไหมห้อยพวงมาลัยด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะเพื่อนๆก็ช่วยบอกด้วย ได้ชื่อว่ารินเรื่อยเปื่อยดิฉันก็เรื่อยเปื่อยจริงๆคุณดูสิพามาดูอะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะเป็นลักษณะแบบว่าเป็นแบบคำเขียนต่างๆอันนี้เห็นไหม นี่เป็นพรปีใหม่ได้นะคะ longevity อายุยืนนะคะอายุยืนหมื่นหมื่นปี ดิฉันก็ขออวยพรนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายที่ชมรินเรื่อยเปื่อยอยู่ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงปีนี้นะคะและปีต่อๆไปด้วยค่ะ เขาก็จะมีการป้องกันระวังรักษากันดีค่ะ ไม่มีอะไรอันตรายนะคะ เดินเล่นตรงนี้เสร็จแล้วเราไปต่อกันที่อื่นดีกว่านะคะ Thank you. ด้านหลังของดิฉันตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรูปจำลองของโอซาก้า Castle นะคะ ปราสาทในโอซาก้านั่นเอง ดิฉันก็ไม่ได้ทราบประวัติมากมายนะคะ เกี่ยวกับปราสาทของจริงนะ แต่ว่าอันนี้เป็นรูปจำลองที่เขาสร้างขึ้นมาที่วางไว้อยู่ตรงบริเวณ Japantown ตรงนี้นะคะ ก็เก๋ๆอยู่นะทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันอยู่ญี่ปุ่นเด้อ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อมาถึง Japantown แล้วนะคะ ที่สุดท้ายที่ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้นะคะ ก็คือตลาดค่ะคุณซุปเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อดังที่สุดในซานฟรานซิสโกนะคะ ทุกคนต้องมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยชื่อว่าตลาดนิจิยะมาร์เก็ตค่ะ แค่มาถึงด้านหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นยอดนิยมยังไง เพราะว่าคนเข้าคิวยาวมากเลยค่ะ ดิฉันก็กำลังจะรอต่อคิวเพื่อที่จะเดินเข้าไปในร้าน แล้วจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าในตลาดนั้นเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ที่ฉันมาเนี่ยช่วงประมาณเย็นๆแล้วล่ะ ของก็เริ่มจะร่อยหรอไปบ้างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของสดค่ะ มีของสดที่เขาทำไว้นะคะ ก็จะเป็นพวกเนี่ยเกี๊ยวซ่านะคะ เต้าหู้ต่างๆนะคะ ก็คือเข้าใจว่าทำมาตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ที่แน่นอนคือมีพวกเครื่องดื่มอุ๊ยอะไรเนี่ย มี BTS ด้วยคุณ มันคืออะไร นี่เราชอบคนนี้ เราชอบจิมิน ชอบคนไหนก็เลือกเลยนะคะ BTS ค่ะ <laughs> เอานะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ นี่คือด้านในของบริเวณนิจิยะมาร์เก็ตนะคะ อันนี้เป็นเบียร์แน่นอนเราไม่มาทางนั้นนะคะ นี่ค่ะมีขนมด้วยคุณโอ้ย นี่คืออะไร อ๋อ พวกกาโนล่งกาโนล่า นี่ค่ะ ของโปรดของดิฉันก็คือพวก soy milk ทั้งหลายนะคะ อันนี้เป็นของที่นี่แน่นอน แต่ว่าเข้าใจว่าอันนี้เป็น soy milk หรือเปล่าน่ะ ช่วยดิฉันด้วย อันนี้เป็น soy milk ใช่ไหมคะ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย อ๋อ นี่มีเขียนว่า soy milk แหมตาทารินเอ๋ย อันนี้นะคะก็เป็น soy milk น่าลองอยู่นะ นี่ค่ะ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นพวกขนมขนมต่างๆ อุ้ยมีทาปิโอก้าด้วย เป็นแบบเม็ดๆเนาะเอาไว้ทำเองนะคะ อันนี้โมจิแช่เย็นไอติม อย่างนี้เรียกว่าของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดิฉันว่า อ่านไม่ออกเลยค่ะ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบว่า soy sauce naturally brewed นะคะ นี่น่าจะเป็นของที่นี่เขาทำเองเพราะว่าเป็นยี่ห้อของเขานะคะ นี่ขวดนี้ก็สวยมากเลยคุณดูสิมันเป็นขวดแก้วด้วยนะ นี่ก็เป็นโชยุเหมือนกัน เก๋ดีค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเครื่องเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น่าจะใช่เนาะโซนนี้ก็เป็นของชอบของหลายๆคนค่ะ ก็จะเป็นพวกเคอรี่นะคะ ที่ทำเป็นสำเร็จนะคะ ก็ไปทำเป็นแกงกะหลงกะหรี่อะไรต่ออะไรได้นะคะ บริเวณด้านนี้น่าจะเป็นเรื่องของปลาเปลืออะไรอย่างนี้เปล่านะ นี่ไงคะมีปลาด้วยนะคะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยคุณใครเรียกเป็นนะคะ ก็บอกด้วยว่าคืออะไรดิฉันเรียกไม่เป็นสักอย่างเดียวนะคะ ในนี้นะคะ <laughs> แต่พามาให้ดูค่ะว่าเขามีขายอะไรกันบ้าง นี่มีปลาเหมือนกัน เป็นแพ็คอย่างดีเลยค่ะ น้องปลานะคะ แผนกนี้ก็ยอดนิยมของหลายๆคนค่ะ ก็คือเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปทั้งหลายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหลายนะคะ บางยี่ห้อก็คุ้นเคย บางยี่ห้อดิฉันก็ไม่คุ้นเคย ไม่รู้จักเลยนะคะ ว่าคืออะไร แต่เยอะมากค่ะ จะเอายี่ห้ออะไรล่ะคะ มีหมดเลยคุณเอ๋ยดูสิ นี่เป็นของเกาหลีมั้งที่เป็นแบบว่าเผ็ดๆนะคะ ยอดนิยมอันนี้คุ้นเคยอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมียี่ห้อต่างๆนะคะ ตรงบริเวณนี้เป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ มีทั้งแบบถ้วยแบบนี้เป็นเคอรี่ อันนี้ก็เป็นรสหมาจิ้งจอกนะคะ เพราะว่ามีรูปหมาจิ้งจอก <laughs> ไม่รู้คืออะไร อันนี้ก็เป็น Super Big Ramen ค่ะ แบบซองก็มีนะคุณเนี่ยเขาก็จะมีแบบซองแบบนี้นะคะ มีหลายแบบมากเลยนี่ยี่ห้อนี้ก็คุ้นๆนี่ ซัปโปโรอิชิบันราคาถูกนะคะถ้าโควิดไม่มีตังก็มาซื้ออย่างนี้กินเหรียญเดียวค่ะ ถูกมากนะคะ ด้านนี้ก็เป็นข้าวทั้งหลายค่ะ ข้าวค่ะ ราคา 29เหรียญ99 ต่อแพ็คหนึ่ง ถามว่าแพงไหมดิฉันก็ว่าแพงอยู่แต่ว่า หนักนะคะเนี่ยยกไม่ขึ้นเลยค่ะ ใช้ได้อยู่ โอ้โห ข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็พูดแบบไม่อายเลยนะคุณผู้ชมดิฉันรู้จักของในนี้เนี่ยไม่เกิน 10% ค่ะ <laughs> อะไรเป็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ แต่อันนี้นี่แน่นอนเป็นลักษณะของ rice seasoning อันนี้ก็ดิฉันก็น่าจะทานได้อร่อยๆนะคะ ก็เป็นพวกแบบว่าเป็นเซซามิเป็น seaweed นะคะเขาก็ไว้ใช้เหยาะข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิตายมีโดเรมอนด้วยพระคุณแม่คุณเอ้ยน่ารักค่ะ <laughs> นี่ก็มีนะคะเป็นซูชิทาโร่ ซูชิ rice ไว้สำหรับ mix นะคะ ถามว่าถ้าซื้อไปสิ่งเหล่านี้ดิฉันก็ทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าก็มาดูเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบะหมี่ มิโซะราเมนเป็นเส้นสดนะคะ นี่ก็เหล่าบรรดามิโซะทั้งหลายนะคะ มีสารพัดยี่ห้อเลยค่ะ ที่บ้านดิฉันมีอยู่แล้วกล่องหนึ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา เพราะว่าเราเริ่มคลิปกันตรงนี้นะคะ ตรง Peace Plaza นะคะ หรือว่าลานเพลินเสรีภาพนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็มีซื้อของมาจาก market นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ไปซื้อโมจิมาอร่อยๆ เดี๋ยวดิฉันก็จะเดินจากตรงนี้กลับบ้านไปกินขนมเหล่านี้กับพี่เควินนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยนะคะ ทั้งทาง Thai Taryn ทาง Facebook แล้วก็ Thai Taryn ทาง YouTube นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งได้เลยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เจอกันนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆนะคะสำหรับเพื่อนเก่าๆที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้ง วันนี้ดิฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรินเรื่อยเปื่อยแล้วก็รินเรื่อยเปื่อยไลฟ์ทาง YouTube ได้นะคะบ๊ายบายค่ะ